ครับ สวัสดีครับพี่น้อง หลังจากที่ว่าได้ออกกล้องโดนนั่นแหละพี่น้องครับอันนี้ก็ สิมีพี่น้องคิดฮอดบ่เนาะครับก็เลยว่าเออมาออกกล้องให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยจักหน่อยกันนะ บ่ได้ออกกล้องโดนนะครับพี่น้อง วันนี้ มีแนวมากินโชว์มากินอ่างพี่น้องครับ บักมี่พี่น้องหรือขนุนครับอันนี้แกะมาเรียบร้อยเลยครับพี่น้อง อันนี้แพ็คละยี่สิบบาทเลยครับ อืม พอดีอาเพิ่นมาขายอยู่ตลาด ตลาดแลงกันเทศบาล ตำบลทุ่งทรายหรือว่าตลาดบ้านทุ่งทรายพี่น้องตลาดหลังเซเว่นทุ่งทรายครับ พอดีผมก็ เนี่ยไปเนี่ยมาเอ้าอาเจ้าของตัวนี้ เพิ่นผมก็เลยถามเพิ่นว่าขายแตะโดนไปเพิ่นว่าเพิ่นขายแตะโดนแล้วโตบ่แนวอาเองมัน <laughs> เพิ่นเลยผมไปผมไปจะซื้อกับแต่กับเขาวนะพี่น้องถือกจมอาแนมอยู่อาก็ว่าสิควักเอ้ยหลานชายมันคือบ่เบิ่งอาจักเที่ยเนี่ยว่า ผู้ดีเป็นคนที่เวลาไปซื้อของรีบซื้อรีบไปรีบมาพี่น้อง เปล่านะครับ เปล่านำไปส่งเด็กหน่อยฟังเปล่านำร้านครับงานที่นอนนำ คือจมไปยกใหญ่นะครับเลย ก็เลยอุดหนุนเพิ่นแพ็คหนึงครับ แต่ว่าเพิ่นมีอัน มีบักมีอ่อนเลยพี่น้องเวลาเพิ่น ให้เพิ่นสับๆมาเรียบร้อยนะครับ ขนุนอ่อนนะครับพี่น้อง สามารถอันนี้สิเอาไป เพื่อนหยังกับพี่น้องเอาไปป่นกับเอ้หยังก็หึ นี่ผมลืมซื้อแล้ว เอาไปหยังฮึ โอ้ยผมลืมแล้วพี่น้องเอาไปลวกจิ้มก็ได้ครับเอาไปเฮ็ดหยังก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ อาอาเพิ่นปลูกเองพี่น้องอันอันนี้เมนูหยังผมลืมซื้อ เออเอาไปซุปบักมี่พี่น้องเอาไปซุปบักมี่ครับ แต่ว่าผมเฮ็ดบ่เป็นนะครับแต่ว่าสิ โอกาสหน้าสิสั่งเพิ่นมาอยู่ซุปมาให้แหน่ สิให้ราคาพิเศษครับ เสื้อเจ้าของหลายบ่ได้เบิ่งหน้าแม่ค้าแนมเบิ่งหน้าเอาอาเจ้าของตัวนี้ถูกจมตัว เป็นลูกพี่ลูกน้องครับเป็นไอ้ เพิ่นหยังล่ะเป็น เป็นลูกสาวของแม่เลี้ยงพ่อใหญ่ครับเออลูกสาวแม่เลี้ยงพ่อใหญ่ ครับพ่อใหญ่ก็ล้มหายตายจากแล้วครับอันผู้เป็นแม่เลี้ยงพ่อใหญ่ก็ล้มหายตายจากไปแล้วล่ะครับผู้เฒ่าเพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้องเนาะแปดสิบเก้าสิบไปแล้ว ก็เลยแต่สิได้อุดหนุนอาตลอดแหล้วครับเวลาเพิ่นเอาหยังมาขายก็สิอุดหนุนเราตลอดแหละพี่น้องมาพี่น้องมากินบักมี่ครับ นี่ถามเราเราเราปลูกเอง อยู่หลังบ้านเลยพี่น้องครับ บ้านเราอยู่บ้านทุ่งทรายเนี่ยพี่น้องอยู่อยู่ทางแยกไปบ้านหนองไผ่ครับ บ้านเราปลูกเองแกะเองเฮ็ดเองขายเองครับพี่น้อง เรียกว่าขายประมาณหาหกแพ็คก็อยู่ได้เลยครับพี่น้องเพราะว่า ขายนั่นขายนี่เสริมครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเก็บ อ่าเก็บเก็บมื้อละสามสิบบาทเห็นไหมครับ ไอ้ที่ว่าร้าน ที่ว่าขายนะพี่น้องแผงขายนะครับ แต่ว่าบ่แพงนี่แหละราคาพอดีพอดี พี่น้อง ที่แรกว่าสิกินส้มตำแม่เป้พี่น้องไอ้ยั่วพี่น้องก่อนครับแต่ว่าเอาอันนี้ก่อน อากาศเป็นแปลกๆแบบนี้ผมบ่ค่อยกล้ากินของส้มตำปานใดพี่น้องย้านท้องเสียครับ เอาท้องผมบ่ค่อยดีปานใด ค้างพี่น้องแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงเด้อ บ่แม่น มอเตอร์ไซค์มาร้านตรงข้ามครับ วันนี้ก็มีลูกค้าครับบ่เบิ่งคนหนึ่งครับแต่ว่าก็เดี๋ยวว่าสิพาแม่มาอยู่ว่าถ่ายรูปไปเลยแหละก็บ่แน่ใจว่าสิเข้ามาหรือเปล่าครับ ถ้าเข้ามาก็สิเอาห้าฟุตแปดนิ้วพี่น้อง ภาวนาให้เข้ามาให้พี่น้องเนาะ เพราะว่าพี่เพียไปพาสิจบสิประชิมวันที่ยี่สิบเก้าแล้วครับโอ้ต้องต้องใส่ตังค์ล่ะพี่น้อง แล้วก็แบ่งพันใส่เฮ็ดพวงมาลัยให้ลูกสาวแล้วครับ สิ สิให้ได้หลายปานใดเนาะพ่อก็แฮ่งบ่ค่อยมีเงินอยู่ครับ พี่น้อง โอ้ยี่สิบบาทผมว่าคุ้มค่าแล้วพี่น้องเอ้ยครับ โซสิ ตัดจากต้นนี่พี่น้องโซสิผ่าครับโซสิแกะ ไอ้ตัวขาวๆออกพี่น้องคือเอาในครับตัวที่แพ็คนี่ก็ เขาเป็นผู้กินเขาก็คุ้มแล้วพี่น้องแต่ว่าผู้ขายนี่โซสิได้ครับ ผมว่าคือขายถือแค่ เพิ่นว่าสิขายแพ็คละห้าร้อยก็ได้สำหรับตัวนะ โอ้ยผมมีเงินจ่ายดอกเด้อว่าซั่น ก็หยอกกันเล่นครับอาเพิ่นก็อารมณ์ดีอยู่กับผมเจอกันก็หยอกกันเล่น อามียิ่งเด้อพี่พี่น้อง เป็นคนอารมณ์ดีครับอาเนี่ย แต่ก่อนก็อยู่หนองชุ่มนำกันครับพอดีเพิ่นมาได้แฟนอยู่ทุ่งทรายครับเลยย้ายมาอยู่กับแฟน อืม เออตัวนี้ก็หวานดีครับหวานอยู่หวานดีครับ ยี่สิบบาทเนี่ยคุ้มค่าขนาดพี่น้องเอ้ยครับกินอย่างเดียวนะพี่น้องเนาะบ่คุ้มคือสิว่าจั่งใดแล้วล่ะ อ่าคุ้มค่าเลยพี่น้อง โอ้ยบ่ได้ออกกล้องดูนะเบิ่งหัวล้านเจ้าของ หัวล้านแท้เนาะ เดี๋ยวพี่น้องบ่ค่อยอยากออกกล้องปานใดครับอายเจ้าของผู้ให้โพดพี่น้อง ผู้ให้โพดครับ อ่าพี่น้องเด้อครับขออนุญาตกินเอ่อ เอิ้นคำคำละหน่วยเด้อพี่น้องคำคำละเม็ดนี่นะ เสียบดีพี่น้องเนาะ เป็นผลไม้ไทยที่โปรดปรานมากเลยพี่น้องเห็นอยู่ไสก็ต้องซื้อกินครับ ไปอยู่หลังบ้านอยู่คอกไก่กับยายพี่เพี้ยวพี่เผาครับตากับยายก็จัดการนะพี่น้องสอยมากก็เฮ็ดกินครับ แล้วไม่ให้ลูกให้หลานกิน เพราะผู้เฒ่าเพิ่นอยู่บ้านนะพี่น้องเฮาต้องออกไปทำมาหากินนะครับ เอาแพ็คนึงกินไปกินมาสิเบิดแล้วครับ สิกินข้าวได้บ่ล่ะพี่น้องแลงนี่ เอา กินจนจองมาจักหน่อยก่อน ไปกินข้าวบ่ได้ครับ นี่ก็ไปซื้อเมนูมา มีเขียวหวานนี่พี่น้องครับผัดไก่ใส่มะเขือครับผัดไก่ใส่อั่น ถั่วฝักยาวครับ พ่อค้าแม่ขายก็สิเฮ็ดกับข้าววนไปวนมานี่แหละครับ นี่ก็สามถุงถุงละยี่สิบบาทเลยพี่น้อง ครับรวมทั้งอันนี้นะมันนี่เบิดไปแปดสิบบาทครับ ประหยัดไปเติบนึง แต่ว่าสมมติว่าเราเอามาซื้อมาเฮ็ดกินนี่โอ้ยบ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ต้องประหยัดครับแกงถุงยี่สิบบาทถุงละยี่สิบบาทสองถุงสามถุงก็อิ่มครับ อืมขาตั้งกล้องผมก็บ่ค่อยดี คือกระเดิงกระเดิงสิเนาะขาตั้งกล้อง พี่น้องมาเด้อครับเด้อครับจะอยู่กับพี่น้องด้วย ขนุนครับ ขนุนและบักมี่ ภาษาบ้านผมเอิ้นบักมี่ครับพี่น้องทางกำแพงเพชรเอิ้นบักมี่ เอิ้นขนุนก็ได้ครับ เรื่องเรื่องบ่แม่นคิดฮอดไอ้ ทุเรียนเนี่ยพี่น้องเนาะโอ้โหราคาเนี่ยต่างกัน ฟ้ากับเหวต่างกันเยอะเลยครับ ทุเรียนซ้ำนี่แพ็คนึงนี่พี่ว่าพี่น้องว่า ร้อยหนึ่งบ่อยู่หรอกครับนี่ ต่ำกว่าสองร้อย ร้อยห้าสิบขึ้นพุ่นละ แต่ว่าขนุนครับบักมี่ยี่สิบบาทพี่น้อง แซ่บคือกันครับ นี่อาการก็บ่ค่อยดีปานใดพี่น้อง ยามมื้อยามมื้อคืนนะช่วงหนาวๆครับยามมื้อเว็นมาร้อนพี่น้องเอ้ยแดดพี่น้อง แดดคักแดดแน่ครับ ถ้าเวลาไปซื้อของถ้าร้านไหนที่ตากแดดจักหน่อยผมสิผมสิเลี่ยงเลยพี่น้องผมเคยซื้อของ กับข้าวที่ว่ามันตากแดดมาครับโอ้โฮพี่น้องเอ้ยท้องผมนี่ผมรับบ่ไหวครับ เกือบได้เข้าโรงบาลเลยครับ ผลไม้ไหนที่ตากแดดแน่ๆผมจะบ่ค่อยซื้อพี่น้องอันนี้อันนี้อันนี้เฉพาะตัวผมเองนะครับเด้อผู้อื่นผมบ่รู้นะครับ เพราะท้องผมบ่ค่อยดีปานใดพี่น้อง มีปัญหาในช่องท้องเจ้าของอยู่ นี่ก็สิกินโชว์พี่น้อง จะออกกล้องตลอดนะพี่น้องนะครับเด้อนี่จะออกกล้องนะครับ ออกกล้องรอดสุดล่าสุดประมาณ สามสี่ เดือนแล้วผม รถมาจอดหน้าร้านพี่น้องบ่แน่ใจว่าเป็นลูกค้าหรือเปล่าครับร้านพี่นกซักรีดบ่ เอากินไปกินมาก็เริ่มอิ่มแล้วพี่น้อง อิ่มแล้วครับ เดี๋ยวสิกิน เดี๋ยวสิกินข้าวแลงบ่ได้ครับนี่แหละนี่ก็สิไว้กิน อาจจะดึกๆค่าหิวอีกครับหรือมื้ออื่นเช้าก็ได้ ยี่สิบบาทถือว่าคุ้มมากครับพี่น้อง นี่ครับ ขนุนและบักมี่ครับ แกะมาให้ กินเรียบร้อยแล้วสำเร็จรูปครับ ของแซ่บครับพี่น้อง อยู่บ้านก็ปลูกไว้ต้นนึงแล้วครับปลูกไว้ต้นนึงก็ได้กินพี่น้องข้างๆบ้านหน้าบ้านข้างหลังบ้านก็มาขอกินเรื่อยอยู่ครับ ทั้งที่ว่าเป็นซุปบักมี่ครับพี่น้องถึงเอาไป เพื่อนอย่างเอาไป ซุปกินครับเอาไปลวกจิ้มแจ่วจิ้มน้ำพริกกินก็ก็ได้ครับ แต่เวลาสอยกับผมแนะนำระวัง ห่างๆต้นนะพี่น้องเด้อครับ ยางเขาหยดใส่ตาในงานเข้าเลยเด้อพี่น้อง ยางเขาเหนียวมากครับนี่ สังเกตเวลามีดเขาปาดเลยพี่น้องเนาะมีดนี่ยางเหนียวเป็นหนืดเลยครับ ระวังสายตาเลยพี่น้องเนาะแนวเดียวครับ กับต้นหูคือกันครับ ต้นหูเคยหยดใส่ตาทีนึงแล้วโอ้พี่น้องเอ้ย ต้องไปไปซื้อยาหยอดตามันหยอดครับ เอาสิรบกวนเวลาพี่น้องดูแล้วนะครับพี่น้อง แต่ว่าโอ้กินอันนี้แพ็คเดียวก็สิเว้าโดนแท้เนาะสิว่าเนาะ ไปเว้าจักหน่อยพี่น้องเนาะ <laughs> คนมักเว้าพี่น้องคนมักเว้า โอ้ยวันนี้ว่าขอเว้าเรื่องโกโก้จักหน่อยพี่น้องโอ้ยลูกชายหลาตัดขนมาใหม่จำพ่อก็บ่ได้ บ่คือเก่าลูกชายหลาผมเป็นพวกพวงจังซี่บ่ครับ เป็นบ่สนใจเป็นบ่ห่าว เป็นแนมหนาวซื่อๆแหมเอ้าผมว่าลูกชายหลาเป็นจั่งซี้น้อยเนาะ โกโก้ สบจังหวะที่ว่าอั่น อากาศเริ่มร้อนพอดีครับพี่น้องก็กลัวก็สิสบายตัวจักหน่อยครับแต่ว่าเป็นแปลกๆไปคันคนนี่เป็นแปลกๆบ่คือเก่าครับ เอาล่ะพี่น้องครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม